หลายคนบอกว่าแนะนำหน่อยน้ำพริกกินกับอะไรอร่อยนะครับผมแนะนำไข่เจียวไข่ดาวแบบเนี้ยครับผมอร่อยมากๆกินกับน้ำพริกผัดหมูสับดมข้าวครับ กินนะครับปึ้ง นี่ครับคลุกให้เป็นอย่างเงี้ยน่ากินมาก อืม ไก่น้ำพริกอร่อยมากจริงๆอร่อยมากอะ